สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรา มาอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้เราก็จะเดินเลียบชายฝั่งโขงนะฮะซึ่ง บรรยากาศค่อนข้างดีมาก นี่เมื่อคืนนี้เราพักอยู่ที่นี่ นี่ก็จะเป็นโรงแรม ดิลัดดาโฮเทลนะฮะ นี่ ซึ่ง ที่พักนะฮะก็จะหันหน้าไปทาง ฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งนี้นะฮะซึ่งจะมีฝั่งเดียวใครที่มาพักที่นี่ก็จะได้ ชมบรรยากาศ ของแม่น้ำโขงเปิดประตูออกมาก็จะ เห็น บรรยากาศและก็ ภาพวิวของ แม่น้ำโขง ซึ่งสามารถที่จะมองไป เห็นอีกฝั่งหนึ่งของประเทศลาวได้นี่นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมาก นี่อันนี้ก็จะมีสระน้ำด้วย มีที่ถ่ายภาพบรรยากาศ ดีมากนะฮะ นี่สวยงาม นี่นะฮะ แต่ว่าช่วงเช้าๆของวันนี้นี่บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะฮะ เพราะว่า เห็น มีการ แจ้งข้อมูลว่า สองสาม วันนี้ จะมีลมแรงแล้วก็จะมี ความหนาว เพิ่มขึ้นนะฮะ อุณหภูมิลดลง นั้นก็ค่อนข้างที่จะ เย็นนิดนึงแต่ว่า ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ ก็ถ้าใครมาช่วงนี้ฮะสองสามวันเนี่ยช่วงปลายปลาย ใกล้จะสิ้นปีเนี่ย อาจจะต้องหาเสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนานิดนึง นี่นะฮะ จะได้ สัมผัส กับความหนาวเย็น มีเสื้อผ้า อุ่นๆ ห่มด้วยเนี่ยนะก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ นี่ เช้าๆนี่ ถนนสำราญชายโขง นะครับ อยู่แถวแถวนี้นี่ก็ สามารถที่จะเดิน เลาะ ชายฝั่ง แม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะ ได้ตลอดแนวเลยนี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ เห็นบรรยากาศมีความสวยงามครับนี่ เออบรรยากาศดีมากฮะก็หาโอกาสมาครับ หลายๆคนที่ มีโอกาส ในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ฮะก็สามารถที่จะ มาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจ โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็ มีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็น พระพุทธรูป อยู่ บนวัดภูมโนรมนะครับบนเขา ภูมโน แล้วก็ภูมโนรมนะฮะแล้วก็จะมีภูผาเทิบอะไรแบบนี้นะฮะก็ หลากหลาย ซึ่งเดี๋ยวในช่วงบ่ายๆ สายเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะถึงบ่ายเนี่ยเราก็จะไปไหว้พระกัน แล้วก็จะ พาเดินชม ตลาดอินโดจีนนะครับ ซึ่งก็ เป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัดมุกดาหาร แต่จริงๆแล้วก็มี หลายสถานที่นะฮะที่สามารถที่จะ เดิน เยี่ยมชม บรรยากาศ เยี่ยมชมความสวยงาม ของ จังหวัดมุกดาหารได้ นี่นะฮะ ซึ่งก็มีความสวยงาม โอ้ลมเย็นสบายมาก นี่นะฮะ โอ้ ซึ่งใครที่มีพื้นที่แถวนี้นี่ ถ้า ตื่นตั้งแต่ตอนเช้า เดินออกกำลังกายเนี่ย สุขภาพจะดีมากนี่นะฮะ มีป้ายคนมุกรักสุขภาพ ชุมชนศรีบุญเรืองนะฮะ โอ้ลมกำลังแรงเลยฮะ นี่สวยงามจริง ลมบรรยากาศดีมาก ซึ่งเมื่อคืนนี้เราพักอยู่ที่ นี่นะฮะ โฮเทลดิลัดดา นะฮะ ก็ บรรยากาศดี สามารถที่จะเปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็จะพบ แม่น้ำโขงมองจาก มุมด้านบนเนี่ยนะฮะ พอโรงแรมเนี่ยจะมีฝั่งเดียว ก็คือทุกห้องใครที่มาพักที่นี่ ก็จะสามารถที่จะเปิด หน้าต่างออกมา ก็จะได้เห็นบรรยากาศ ของวิวทิวทัศน์ ของแม่น้ำโขง นี่ฮะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามอีกบรรยากาศหนึ่งครับ วันนี้เอาบรรยากาศ ความร่มรื่น ลมหนาวเนี่ยมาฝากทุกท่านครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสำหรับ สวัสดีครับ